ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.
เดี๋ยวเราไปอัปเดตเรื่องราวของคริปโตกันก่อนกับทางด้านคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมิสวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับ พี่ม่อนและนักลงทุนชาว Business Line and Life ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เชิญค่ะ
ครับก็ขออนุญาตสรุปภาวะตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็เช้านี้นะครับ ราคาของ Bitcoin ก็มีการ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ 38,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็มีการบวกขึ้นมา 3% นะครับผมช่วงนี้ก็ต้องซื้อขายกันอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่มันอาจจะเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อนั่นเองนะครับตามไปด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ 2,600 ดอลลาร์สหรัฐมีการบวกขึ้นมา 2% ครับ Binance Coin 370 ดอลลาร์สหรัฐครับปรับตัวขึ้นมา 5% XRP 0.71 ดอลลาร์สหรัฐครับ Cardano 0.90 ดอลลาร์สหรัฐครับก็ปรับตัวขึ้นมา 6% นะครับผมสำหรับแฟนๆ Cardano นะก็จะต้องเอาใจช่วยกันนะครับว่าจะสามารถกลับมาอยู่ที่ 1 ดอลลาร์สหรัฐได้หรือไม่นะครับ ส่วนตลาดไทยเช้านี้ครับ most active เป็นเหรียญ USDT ครับ USDT ตอนนี้ก็มีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้ราคา USDT อยู่ที่ 32 บาทจุด63 สตางค์นะครับผมก็ ยังไม่ได้ไปแตะ 33 บาทนะครับกาล่าบวกขึ้นมา 7.8% ครับเหรียญกาล่าตอนนี้อยู่ที่ 7 บาทจุด9สตางค์นะครับผมก็ตีสัก8บาทนะก็บวกขึ้นมาเยอะนะครับสำหรับเหรียญกาล่า Bitcoin 1,240,000 บาทครับบวกขึ้นมา 2% Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ 85,800 บาทจุด68 สตางค์นะครับบวกขึ้นมา 1% นะครับส่วนเหรียญคับครับเหรียญคับก็ยังนิ่งอยู่นะครับตอนนี้เหรียญคับอยู่ที่280 บาทนั่นเองนะครับผมส่วนเนื้อหาของวันนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งของฮั่วปีนะครับฮั่วปีนี่ก็เป็น exchange cryptocurrency อันดับโลกเหมือนกันนะครับผม ซึ่งก่อตั้งโดยคนจีนนะครับฮั่วปีเนี่ยก็ ตัดตั้งมานานแล้วนะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีสาขาในประเทศไทยด้วยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็โดนทางสำนักงานกลตเนี่ยพักใบอนุญาตไปก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าอาจจะไม่ตรงตามกฎเกณฑ์หลายๆอย่างนะครับก็ผู้ร่วมก่อตั้งหัวปีนะครับผมดูจนนะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าเขาไม่เชื่อว่าตลาดกระทิงหรือว่าบูรันนะครับของตัว Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency ทั้งตลาดเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับผมเพราะเขามองนะครับว่าตัว ตลาดหมีเนี่ยนะครับผมตัว bearish market ของมันเนี่ยมันอาจจะไปถึงสิ้นปี 2024 เลยนะครับผมก็อีก 2 ปีเลยนะครับผมก็เขาก็มีการให้สัมภาษณ์กันกับทางสื่อยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง CNBC นั่นเองนะครับผมซึ่ง เขาได้สังเกตจากตัววัฏจักรของตลาดที่ครั้งที่ผ่านมานี้นะครับผมเขาเชื่อนะครับว่าวัฏจักรตลาดของ Bitcoin เนี่ยเชื่อมโยงนะครับอย่างใกล้ชิดกับเหตุการณ์ halving ครับ Bitcoin halving เนี่ยก็ถ้าใครเคยเรียนคอร์สที่ผ่านๆมาก็จะทราบนะครับว่า Bitcoin halving คืออะไรนะครับผมมันเป็นการลดนะครับผมเป็นการลดรางวัลในการขุดบล็อกนะครับผมทุกๆ4ปีนั่นเองนะครับให้คนที่ขุดบล็อกเนี่ยนะครับได้รางวัลน้อยลงไปนะครับผมซึ่งการทำ halving นะครับผมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2020 นะครับผมซึ่ง halving ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวันที่ 4 พฤษภาคมปี 2024 นะครับผมหรืออีกประมาณ 800 วันข้างหน้านี้นะครับผมซึ่ง หากประวัติศาสตร์เนี่ยยังซ้ำรอยนะครับผมในช่วงปลายปี 2024 เนี่ยอาจจะเป็นช่วงแห่ง ช่วงเวลาที่การเริ่มต้นของตลาดกระทิงเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งนะครับผมซึ่งเขาก็ได้กล่าวเกี่ยวกับตัวสถิติครั้งที่ผ่านมานี้นะว่าหลังจากที่ halving เนี่ยมันผ่านไปประมาณ2ปีหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่เป็นขาลงครั้งใหญ่เลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของสถิตินะครับผมว่าครั้งที่ผ่านเนี่ยแต่ละครั้งก่อนการนำ halving หลังนำ halving เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมซึ่งการนำ halving แน่นอนนะครับว่าจะลดรางวัลในการขุดให้กับตัวนักขุดคริปโตนะครับผมก็ อย่างตัว Bitcoin นะครับผมราคาปัจจุบันนะฮะในการขุด ตัวเหรียญเนี่ยก็จะได้ประมาณ 6.25 BTC นะครับผมซึ่งครั้งต่อไปถ้ามีการ halving ในปี 2024 เนี่ยนะครับรางวัลในการขุด Bitcoin ก็จะอยู่ที่ 3.125 BTC ต่อ1บล็อกนะครับผมเพราะว่ามันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับของ 6.25 BTC นะครับผมซึ่งมันก็พอได้รางวัลในการขุดน้อยลงนะครับแน่นอนครับว่าพอ demand มากขึ้นเนี่ยครับผมแต่ supply เนี่ยมันมีน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการส่งผลต่อราคาของ Bitcoin ใน แง่บวกก็เป็นได้นะครับผมแต่ก็ปัจจุบันนะครับก็นักลงทุนสถาบันต่างๆเนี่ยก็เข้ามานะครับผมมาลงทุนในตัว Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency นะครับแล้วก็มีการออกผลิตภัณฑ์ ETF กันด้วยนะครับผมก็ต้องติดตามกันไปนะครับสำหรับราคาของ Bitcoin นะครับแต่ช่วงนี้ก็ต้องซื้อขายกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ แคลิฟอร์เนียครับแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นรัฐล่าสุดนะครับผมที่จะมีการร่างกฎหมายนะฮะเพื่อที่จะอนุญาตให้ประชาชนเนี่ยสามารถชำระค่าบริการของรัฐบาลในรูปแบบของ Bitcoin นะครับผมได้นะฮะก็เป็นคำสั่งนะครับตามของวุฒิสภานะครับผมเป็นบิลคำสั่งที่ 1275 นะครับ1275 นะก็เป็นบิลนะครับเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยบิลตัวนี้เนี่ยก็มีการกล่าวนะครับผมว่าจะอนุญาตให้หน่วยงานของรัฐยอมรับคริปโตเคอเรนซีเป็นวิธีการชำระเงินและค่าบริการของรัฐบาลนะครับผมก็เป็นการสนับสนุนจากวุฒิสมาชิกรัฐซิดนีย์นะครับผมชื่อว่า แคมเชอร์ดอฟนะฮะซึ่งร่างกฎหมายนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของรัฐนะครับที่จะก่อตั้งขึ้นมาใหม่นะครับผมแล้วก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อให้ผู้คนเนี่ยสามารถชำระเงินตัวบิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีได้นะครับผมก็ในเดือนนี้นะครับเจเรต พอเรสนะครับผู้ว่าการรัฐโคโลราโดนะฮะก็ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะให้ผู้ที่อยู่อาศัยในรัฐโคโลราโดเนี่ยนะครับผมจะจ่ายภาษีเป็นคริปโตเคอเรนซีได้ในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนี้นะครับผมแต่ว่าตัว ภาษีที่จ่ายเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องถูก convert นะครับผมให้กลายเป็นสกุลเงิน fiat หรือดอลลาร์เองนะครับผมแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการที่สนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาใช้ตัวคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์เนี่ยครับเป็นเงินที่ถูกกฎหมายนั่นเองนะครับผมก็มันเป็นการความพยายามนะครับที่คล้ายคลึงกับรัฐแอริโซนาแล้วก็รัฐไวโอมิงนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการยื่นกฎหมายเมื่อปลายเดือนมกราคมนะครับผมในรัฐอิลลินอยส์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสามารถที่จะทำให้กรมสรรพากรเนี่ยนะฮะยอมรับตัวคริปโตเคอเรนซีได้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่า ถ้าหน่วยงานรัฐในรัฐบาลนะครับในแต่ละรัฐเนี่ยเปิดกว้างเปิดใจยอมรับที่จะเอาตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมาเป็นเงินที่ถูกกฎหมายสามารถชำระหนี้ได้หรือว่าจะสามารถจ่ายภาษีได้นะครับมันก็จะทำให้เปิดประตูสู่การเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีได้อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ กลับมาเอลซัลวาดอร์ครับเอลซัลวาดอร์เนี่ยก่อนหน้านี้นะทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าเอลซัลวาดอร์นี่ก็เป็นประเทศแรกของโลกนะครับที่มีการยอมรับให้บิตคอยน์เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือ legal tender นั่นเองนะครับที่จะสามารถใช้ชำระค่าสินค้าและบริการในประเทศเอลซัลวาดอร์ได้นะครับผมซึ่งเมื่อช่วงที่ผ่านมานี้นะครับทางเอลซัลวาดอร์ก็มีการช้อนตัวบิตคอยน์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทุกครั้งเนี่ยที่ บิตคอยน์นะครับมีการปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับผมทางนายบูเคเล่ก็จะออกมาประกาศว่าทางเอลซัลวาดอร์เนี่ยได้ช้อนบิตคอยน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือเราจะเรียกว่า buy the dip นั่นเองนะครับผมซึ่งทางนายบูเคเล่ประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์นะครับก็ได้มีการ ประกาศบน Twitter นะครับว่าตอนนี้เนี่ยครับตัวเขาได้กำลังส่งรายการการปฏิรูปกฎหมาย52รายการไปยังรัฐสภานะครับผมโดยในบรรดาข้อเสนอนะครับผมที่โดดเด่นต่างๆนะครับก็คือจะมีการเรียกร้องให้ลดกฎที่เข้มงวดต่างๆนะครับลดระบบราชการนะครับผมสร้างแรงจูงใจด้านภาษีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเสนอสัญชาติให้กับชาวต่างชาติที่ต้องการจะลงทุนในประเทศนะครับผมซึ่งทาง นายบูเคเล่นะครับก็กล่าวนะครับว่าจะทำให้เอลซัลวาดอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเสรีภาพ แล้วก็เป็นศูนย์กลางมากที่สุดนะครับผมในขณะที่ทั้งโลกเนี่ยนะครับผมกำลังตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการนั่นเองนะครับซึ่งทางบูเคเล่เนี่ยก็ตอนนี้นะครับได้กลายเป็นผู้นำสำหรับการนำบิตคอยน์เนี่ยมาใช้งานจริงๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเอลซัลวาดอร์ก็พร้อมที่จะเปิดตัวพันธบัตร Bitcoin Volcanic นะครับมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่จะคาดว่ามีการเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมแล้วก็เงินทุนที่ได้จากพันธบัตรเนี่ยก็จะถูกใช้เพื่อสร้างเมืองบิตคอยน์แห่งแรกของโลกเลยนะครับคือเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมทางเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ประกาศนะครับว่าจะ สร้างเมืองบิตคอยน์แห่งแรกของโลกนะครับโดยใช้พลังงานจากปล่องภูเขาไฟในประเทศตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยเขามี พลังงานที่ค่อนข้างมหาศาลนะครับผมที่จะไม่ค่อยกระทบต่อการขุดบิตคอยน์สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่าเงินของบ้านเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการใช้เงิน US ดอลลาร์นะครับเพราะว่าค่าเงินท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้เอลซัลวาดอร์เนี่ยต้องหาสกุลเงินที่เป็นทางเลือกนั่นเองนะครับผมซึ่งปัจจุบันนะครับทางธนาคารโลกแล้วก็กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับก็ยังออกคำเตือนเกี่ยวกับผลร้ายของการใช้บิตคอยน์ด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็มีการเติบโตของ GDP ในประเทศเนี่ยมากกว่า 10% แล้วนะครับซึ่งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เอลซัลวาดอร์เลยครับ มาที่บ้านเรานะครับผมก็บริษัท Cubix นะครับ Cubix เนี่ยก็เป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นโดยกสิกร Business Technology Group นะครับผมในปี 2560 ปีที่ผ่านมานี้นะครับผมก็ได้มีเริ่มครับประกอบธุรกิจเป็นผู้ให้บริการระบบเสนอขายโทเค็นดิจิทัลในประเทศไทยนะครับผมเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานี้นะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักในการให้บริการระบบเสนอขายโทเค็นดิจิทัลผ่านระบบบล็อกเชนหรือ ICO Portal นะฮะโดยผสม ผสานตัวโทเค็นเพื่อการลงทุนหรือ investment token นะครับแล้วก็โทเค็นสิทธิพิเศษหรือ utility token นะครับ เป็นการผสมผสาน2ตอนนี้เนี่ยเข้าด้วยกันเพื่อนักลงทุนได้รับผลตอบแทนในรูปแบบเงินปันผลและสิทธิพิเศษแบบ exclusive ที่จะมอบให้แก่ผู้ที่ถือโทเค็น ตัวนั้นๆนะครับผมก็ Cubix นะครับก็ได้มีการประกาศจับมือนะครับแล้วก็เปิดตัวกับDestiny Token นะครับผมก็ Destiny Token เนี่ยก็เป็นโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุนในรูปแบบโครงการตัวแรกของไทยเลยนะฮะก็เป็นการจับมือกับภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสภาค2นะฮะโอ้ใครที่เป็นแฟนละครบุพเพสันนิวาสนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะทราบมันเป็นอย่างดีนะครับว่าละครบุพเพสันนิวาสนะครับพล็อตของเรื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างแปลกใหม่นะฮะที่ เบลล่านะครับคุณเบลล่าเนี่ยก็มีการย้อนเวลากลับเข้าไปนะครับผมแล้วก็โอ้ยเป็นพล็อตเรื่องที่ค่อนข้างสนุกนะครับคนทั้งประเทศเนี่ยได้ติดตามกันอย่างสนุกเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะมีภาค2นะครับที่ใกล้จะฉายแล้วนะครับผมซึ่งก็การจับมือนะครับก็เป็นการจับมือกันร่วมกันนะครับกับบริษัท DGH 559 จำกัดนะฮะแล้วก็บริษัท Podcast Thai Television จำกัดก็มีการเสนอขายโทเค็นดิจิทัลครับจำนวนทั้งหมดนะครับ 16,087 โทเค็นครับรวมมูลค่าเนี่ยนะครับเป็นมูลค่าระดมทุนเนี่ยอยู่ที่265ล้านบาทระยะเวลาลงทุนไม่เกิน2ปีนะครับรับผลตอบแทน 2.99% ต่อปีบวกพิเศษอีก 2.01% นะครับหากรายได้ภาพยนตร์ทั่วประเทศเนี่ยขึ้นแท่น 1,000 ล้านบาทแล้วก็มีการเสนอพร้อมสิทธิประโยชน์มากมายนะครับอันนี้ก็เหมือนหุ้นกู้แหละนะครับในการออกโทเค็นตัวนี้นะครับก็ ผู้ลงทุนนะครับสามารถเลือกลงทุนได้นะครับทั้งสำหรับตัว Destiny Token เนี่ยได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันนะครับก็คือ1นะครับผม I am glad token นะครับผมราคาทั้งหมดนะครับราคาอยู่ที่ 5,559 บาทนะครับจำนวน 15,559 โทเค็นนะครับแล้วก็โทเค็นที่2ครับชื่อว่า I am delight token นะครับราคาอยู่ที่ 155,559 บาทครับจำนวน 459 โทเค็นนะครับผมแล้วก็ ตัวที่ 3 ครับ I am happy token ครับราคาอยู่ที่ 1,555,559 บาทนะครับจำนวน 69 โทเค็นนะครับผมก็1โทเค็นนะครับแพงกว่า Bitcoin อีกนะครับผมก็รวมๆแล้วนะครับทั้งหมดก็อยู่ที่ 16,087 โทเค็นนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนครับว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับผมก็จะมีการสิทธิการเข้าร่วมชมภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสรอบ 2 แบบรอบพิเศษเลยนะฮะก็จะปรากฏในชื่อในเครดิตท้ายตัวภาพยนตร์ด้วยนะครับผมก็คือเป็นชื่อนักลงทุนนั่นเองนะครับผมในฐานะ Special Destiny Exclusive Producers นะครับผมรวมทั้งชุดของที่ระลึกคอลเลคชันสุดพิเศษเลยนะฮะซึ่งคนที่สนใจตัว Destination Token นะครับก็สามารถเตรียมจองซื้อโทเค็นได้นะครับผมเพียงแค่ลงทะเบียนสร้างบัญชีบนแอปพลิเคชัน Cubix นะครับผมโดยตัว Cubix เนี่ยก็จะเปิดตัวให้ดาวน์โหลดในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับยังไงก็สามารถไปติดตามได้บนเว็บไซต์ของทาง Cubix ได้เลยนะครับ สุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็นักวิชาการก็ได้มีการออกมาเตือนน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับผมก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยิ่งคงอาชาผัดนะครับหัวหน้าสาขาวิชาการตลาดวิทยาลัยจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับรูปแบบของผู้คนเนี่ยนะครับผมการใช้ชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างตลอดเวลานะครับผมจากเดิมนะครับแต่ก่อนเนี่ยที่เราใช้เงินสดนะครับผมจนพัฒนามาบัตรเครดิตนะครับผมแล้วก็พัฒนามาในเรื่องของระบบออนไลน์นะครับที่ทำให้กระแสเงินสดเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่โรคโควิด -19 กำลังระบาดนะครับผมผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มหันกันมาใช้ระบบการโอนเงินการใช้ QR code ในการสแกนนะครับผมแล้วก็ตัวห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ได้เริ่มมีการรับแลกเปลี่ยนการบริการด้วยคริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับผมซึ่งทำให้ดร.บุญยิ่งนะครับก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังขาดทักษะทางการเงินหรือ financial literacy นะครับผม ที่เพียงพอที่จะรองรับเทคโนโลยีตัวนี้ได้นะครับผมถึงแม้ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะจะเข้าถึงเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลเนี่ยได้อย่างรวดเร็วและง่ายกว่าคนรุ่นอื่นๆนะครับแต่ก็ประสบการณ์และก็ความรู้เนี่ยครับก็ยังอาจจะขาดความรู้และก็ความเข้าใจอย่างมีจำกัดเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นการเก็งกำไร ที่ค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหุ้นนะครับผมแต่การเล่นหุ้นเนี่ยมันก็ยังมีความน่าจะเป็นบนพื้นฐานของธุรกิจจริงนะครับผมซึ่งตัวราคาของหุ้นเนี่ยมันก็ผันผวนไปตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและก็ความมั่นคงนะครับผมแต่ขณะที่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความผันผวนกว่ามากเลยนะครับแล้วก็ล่อแมลงเม่าบินเข้ากองไฟได้ง่ายนะครับอีกทั้งตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่เกิดจากเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งไม่มีตัวกลางไม่มีใครเข้ามาควบคุมอย่างธนาคารนะครับทำให้ไม่มีอะไรมารับประกันได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางดร.บุญยิ่งได้กล่าวไว้นะครับ ก็ถึงแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีผู้ประกอบการหรือ Exchange ซึ่งเป็นคนไทยมีหน่วยงานกำกับดูแลนะครับอย่างสำนักงานกลต.นะแล้วก็ มีกฎควบคุมเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ากฎเกณฑ์ในการควบคุมเนี่ยก็ยังไม่ดีเทียบเท่ากับตลาดหลักทรัพย์นะครับผมดร.บุญยิ่งเนี่ยก็เลยอยากเตือนนักเรียนนักศึกษานะครับหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ควรเอาเงินที่ผู้ปกครองให้มาเป็นค่าเทอมเนี่ยมาลงทุนนะครับผมเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะกลายเป็นการสร้างหนี้นอกระบบได้นะครับผมถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะศึกษาเทคโนโลยีเพื่ออนาคตนะครับแต่ว่าการลงทุนเนี่ยจะต้องไม่กระทบต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็เงินเก็บในอนาคตนะครับสิ่งที่ถูกต้องที่ดร.บุญยิ่งได้กล่าวไว้นะครับผมก็คือการลงทุนเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงไม่ควรที่จะเอาเงินเก็บหรือเงินออมนะครับมาลงทุนแต่อย่างใดนะฮะควรที่จะเอาเงินเย็นของเราหรือเงินที่เราเนี่ยที่จะพร้อมเสียไปกับมันเงินที่เราพร้อมจะ gambling นะครับผมเพื่อที่จะเอามาเล่นตัวนี้ในการเก็งกำไรนะฮะแต่ว่าไม่ควรนะครับที่จะเอาเงินเก็บมาเล่นนะครับแสดงว่ามีเคสนะครับที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเอาค่าเทอมมาลงทุนนะครับผมและดร.บุญยิ่งเนี่ยก็ได้ทราบนะครับเพราะว่าดร.บุญยิ่งก็อยู่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมก็อาจจะมีการทราบนะครับว่ามีนักศึกษาเนี่ยเอาค่าเทอมมาลงทุนนั่นเองนะครับก็เป็นการเตือนนั่นเองนะครับผมว่าให้รู้จักเก็บออมนะครับผมไม่ควรที่จะเอาเงินร้อนหรือเงินออมเนี่ยมาลงทุนนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเอ็ดเวิร์ดค่ะ
ครับผมครับพี่มนต์คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
คุณเอ็ดเวิร์ดพยายามรีบๆนะคะนักลงทุนจะได้ นำเสนอเพื่อนักลงทุนที่อยู่ในวงการหุ้นก็จะได้ติดตามกันไป ก็ต้องบอกได้ว่าคริปโตก็เป็นห่วงนะคะเด็กรุ่นใหม่เขาฮิตกันนะคะตั้งแต่เด็กไม่ต้องมหาลัยแล้วเด็กประถมมัธยม ก็สามารถเทรดได้กันหึ่มหึ่มทั้งประเทศนะก็ประมาณนี้ผู้ปกครองหลายๆคนก็เข้าใจนะความรู้นะต้องตามเท่าทันนะคะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแต่ว่า ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะใครบอกว่าคริปโตไม่มีความเสี่ยงเสี่ยงการลงทุน เสี่ยงเช่นเดียวกับตลาดหุ้นถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจแต่ถ้ามาจะมาเล่นเอากำไรอย่างเดียวก็จะเกิดในเรื่องราว high risk high return กันเกิด
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.